คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงแรกครับ จากผมเสือหนิงครับ แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ จากผมครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคครับ มีตัวเน้นตัว วี วี พี ครับ ตัวที่หนึ่งที่สองครับ แล้วก็จะมีตัว วี พี จากเสือที่อยู่ในกลุ่มอีกหลายท่านเลยทีเดียวครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลย แล้วเราก็มีบริการในรูปแบบใหม่ครับ คือการให้บริการในรูปแบบรายวันครับ เพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ วันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ ท่านที่สนใจสั่งซื้อก็ แอท โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับ แอท โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับ ทักเข้าไปที่ ไลน์ แอดมินครับ เพื่อขอใช้บริการกันได้เลย ท่านจะได้ตัว วี วี พี ครับ ตัวที่หนึ่งที่สอง แล้วก็จะได้ตัว วี พี จากเสือที่ผลงานดีอีกสามท่านครับ รวมเป็นห้าตัวครับ ทีเด็ดที่ท่านจะได้รับครับ เพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจครับ สั่งซื้อไปได้เลยครับ คือบริการในรูปแบบใหม่ครับ บริการในรูปแบบรายวันครับ ส่วนท่านที่สนใจเข้ากลุ่มรายเดือนครับ ที่เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าสมาชิกเก่าที่หมดอายุไปแล้วครับ ท่านสามารถแคปรูปผมรูปนี้ครับ แล้วก็แจ้งไปที่ ไลน์ แอดมินครับ แอท โอ วี อาร์ ขออภัยครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แคปรูปนี้ไปครับ แล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ แอดมินครับ เพื่อขอใช้เป็นการส่วนลดในการขอเข้ากลุ่มครับ มีส่วนลดมีมูลค่า ห้าสิบ บาทเลยทีเดียวครับ ท่านที่สนใจครับ แคปรูปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดมินได้เลย ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ที่ตัวผมและทีมงานนั้นได้ให้ไปครับ ครับ สรุปผลเมื่อคืนนี้ก็เขียวกันทั้งแผงเลยทีเดียวครับ วินกันทุกคนครับ ถึงจะมีย้ำหลังบ้างแต่ก็วินกันครึ่งหลังยิงสองลูกก็วินกันไป ส่วน วี พี ของผมครับเสือหนิงครับ เมื่อวานนี้ก็ยิงไวครับ ยิงตอนแต่ว่าราคามันก็ไหลลงมาครับ ยิงตอนหนึ่งลูกครับ น้ำแปดกว่าครับ ยิงครึ่งแรกลูกเดียวแล้วก็ยิงครึ่งหลังหนึ่งลูกก็ยกกันไปครับ ไม่ได้ไม่เสียครับ ส่วนเสือท่านอื่นก็ยังมีวินครับ สมาชิกก็แฮปปี้กันไปครับ เสร็จผลงานแบบนี้ครับ คือบวกกันแน่นอนครับ บวกมากบวกน้อยแค่นั้นเอง ก็ยินดีกับสมาชิกครับที่อยู่ในในกลุ่มครับที่ วินวินกันไปครับ ส่วนท่านที่สนใจรับที่เด็ดแบบนี้ครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลย วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหนึ่งตัวครับ ที่เป็น วี พี ของผมครับเสือหนึ่งครับ ที่ใช้ในการแข่งขันในกลุ่มครับ เป็นแนวทางสูงแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าของผมนั้นวันนี้จะเป็นฟุตบอลตัวไหนครับ ลีกอะไรครับ ไปดูกันเลยครับ VIP ของผมวันนี้ครับที่จะมาวิเคราะห์ก็เป็นฟุตบอลซีรีอาของอิตาลีครับลีกสูงสุดของอิตาลีครับเป็นอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาครับคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับเป็นฟุตบอลซีรีอาอิตาลีครับเป็นฟุตบอลทีมใหญ่เจอกันครับ คู่นี้ครับราคาเปิดมาก็เป็นอินเตอร์มิลานครับต่อลูกครึ่งครับจ่ายน้ำฝั่งอินเตอร์มิลาน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จ่ายน้ำฝั่งโบโลญญาครับหนึ่งขออภัยครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาปัจจุบันครับก็ยังต่อลูกครึ่งอยู่นะครับจ่ายน้ำฝั่งอินเตอร์มิลานครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง จ่ายน้ำฝั่งโบโลญญาครับ ศูนย์จุดเก้าสอง ครับ สูงครับเปิดมาสูง สามจุดสองห้า ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดหก ครับ สูงปัจจุบันขยับลงครับ เหลือสูงสามครับ จ่ายน้ำฝั่งสาม ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จ่ายขออภัยครับจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับ ราคาพูครับเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุดสามสาม เสมอ ห้าจุดห้าศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย เจ็ดจุดห้าศูนย์ ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายอินเตอร์มิลานชนะครับเจ้าบ้านครับ สามจุดหนึ่งจุดสามหก เสมอจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย แปดจุดห้าศูนย์ ราคาพูนี้ก็เป็นการการันตีว่าฟุตบอลจะเปิดเกมบุกใส่กันครับเปิดเกมแรกกันครับราคาพูเสมอนี่ค่อนข้างสูงทีเดียวครับแล้วราคาแฮนดิแคปที่ลูกครึ่งน้ำล้นนี่ราคาจริงๆก็จะอยู่ที่ลูกควบครับ ราคาพูนี้ครับการันตีครับฟุตบอลครับเปิดเกมบุกใส่กันแน่นอนเพราะว่าแรงจูงใจของทั้งคู่นั้นค่อนข้างดีครับใครชนะครับ ขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนเลยทีเดียว อินเตอร์มิลานอยู่ ชนะขอไปแข่งสามนัดครับชนะสองเสมอหนึ่งครับ ยิงได้เก้าประตูครับเสียสามประตูครับมีเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สี่ส่วนโบโลญญานะครับชนะแข่งสามนัดเท่ากันครับชนะสองเสมอหนึ่งเหมือนกันครับ ยิงได้สี่ครับเสียสองครับมีเจ็ดแต้มครับอยู่อันดับที่หกครับคือแต้มเท่ากันครับต่างกันที่ลูกได้เสีย ถ้าชนะนัดนี้ก็จะขึ้นที่หนึ่งครับมีสิบแต้มครับโดยนำจะขึ้นไปนำจ่าฝูงชั่วคราวครับเพราะว่าเตะก่อน ทีมอื่นเขาครับเพราะว่าทีมอื่นส่วนมากจะแข่งวันพรุ่งนี้ครับแรงจูงใจก็ดีครับแข่งก่อนครับมีโอกาสขึ้นนำจ่าฝูงก่อนครับ ชั่วคราวก็ยังดีครับ เรามาดูผลงานการเจอกันครับคู่นี้ครับเจอกันมาสิบนัดครับมีประตูหนึ่งครั้งแรกเจ็ดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดเช่นกันครับสถิติการพบกันก็ค่อนข้างดี เรามาดูฝั่งเจ้าบ้านกันครับสิบนัดหลังสุดนะครับ มีประตูในครึ่งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เก้านัดจากสิบนัดครับสถิติของอินเตอร์มิลานค่อนข้างดีครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนครับมีประตูในครึ่งแรกครับหกนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็หกนัดจากสิบนัดเช่นกันสถิติก็พอใช้ได้นะครับ เรามาดูผลงานการ ทำประตูและเสียประตูครับห้านัดหลังสุดนะครับ อินเตอร์มิลานครับห้านัดครับยิงได้สิบสองประตูครับเฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ เสียสี่ประตูครับเสียนัดละ ศูนย์จุดแปด ครับ ฝั่งโบโลญญ่าครับ ยิงได้สิบสองประตูเช่นกันครับนัดละ สองจุดสี่ ประตูเช่นกันกองหน้านี้คมด้วยกันทั้งคู่เลยทีเดียว แต่เสียเก้าประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดแปด คือโบโลญญ่าทีมเยือนนั้น หน้าคมหลังรั่วครับแต่อินเตอร์มิลานนั้นหน้าคมกองหลังค่อนข้างแน่นครับและเปิดเกมแรกกันนี้ก็ถ้าโบโลญญ่าเปิดเกมสู้ก็มีโอกาสที่จะโดนอินเตอร์มิลานบุกขออภัย เปิดเกมบุกเข้าใส่ยิงประตูครับ คู่นี้เปิดเกมแรกกันโอกาสมีประตูเกิดขึ้นสูงเลยทีเดียวครับเพราะว่ากองหน้าคมด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วก็แรงจูงใจของทั้งคู่นั้นค่อนข้างดีครับเพราะว่าชนะขึ้นจ่าฝูงก่อนเลยครับคืนนี้ครับ ก็เลยผมก็เลยหยิบคู่นี้ครับมาเป็นคู่ วี พี ของผมครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกวันนี้ครับ แนวทางสูงแรกครับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวห้าทุ่มเรามาลุ้นบอลกันสวัสดีครับ